บ่ได้หายบ่ล่ะร้านหน่อยก็บ่ค่อยหายอะไรแข้งแห้งดีแข้งแห้งดีอยู่เนาะโอ้แข้งแห้งทั้งแม่ทั้งลูกแม่ก็หันแม่ก็หันเนาะแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ยังยังบ่จักว่าหมอเพิ่งจะห้กลับหรือไม่กลับยังรอคนรอคนตรวจเลือดเอาเลือดไปแต่ว่ายังเพิ่นยังบ่ได้มาแจ้งเนาะโดยๆมาเอาเลือดไปประเดเพิ่งแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้มาแจ้งคือสิได้เมื่อมื้อนี้ฮะ

สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะบ่าว่าเอฟซีฟังลาฟังไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะการยินดีตอนหลับมาสู่ช่องบอจอยเสนอเลยพี่น้องเนาะวันนี้บอจอยกะถึงมาแจ้งข่าวดีหรือว่าทางบ่าวเวียงพันมาแจ้งข่าวดีทางพ่อน้องทุกหรือว่าพอจอยพันแบบกับเมียพันอะไรพี่น้องเนาะกะมายินดีกับพันพี่น้องเนาะจะไหนกับผักแม่แม่เอฟซีเช่นกำลังใจนี่แหละเบิรงคลิปบ์พอจอยแน่ถ่าว้า คิดเบอรจอยเป็นยังไงคร,รับพอพักเอฟซีเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบอร์จอยเลยเพราะว่าช่วงนี้บอร์จอยลงคิดไปกับสมพ่อสาม,มีพี่น้องกับผมมีคน,คน,น,นดุนคนชมเนาะกอยากให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งได้ชมเนาะเรื่องราวของครอบครัวนี่เป็นจังไงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC อาจจะหูเนาะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางเบอร์จอยชาแนลพี่น้องเนาะอ่ะบพราว่าหลายใจห่างพี่น้องไปเบิ่งเพิน่น แจ้งข่าดีซะเลยพี่นนาะอายุจักปีสบายพอจอได้จักปีพอจ้วฮะจัปีเจ้าฮะเมนได้เียผู้สาวนันชามเ้ยอาทิตะามอ๋อเียผู้สาวลิสาเนาะเนาะเออ้สาวไปทางด้ถึงงานเอาคนหนึ่งเาเอาดีนะ จักเป็นสัมผัสประตูนจะจักเมากบูงนะเป็นแคลกายกดเคือนเนาะแ่นเป็นในไรล้านหน่อยไม่ได้ให้บ่มืล่นล้านหน่อยก็บกหอยใหายกาได้แข็งแหงดีแข็งแหงดีอยู่เนาะโอ้แข็งแหงทั้งแม่ทั้งลูกแม่กระหันแม่กระหันเนาะแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ยังยังบ่าจักว่าหมอเพิ่นใจให้กลับหรือไม่กลับยังรอคน เราพ้นตรวจเลือดเอาเลือดไปแต่ว่ายัางเงิ่ยนยังไมได้มาเจ้งเนาะโดย,โดยมาเอาเลือดไปเเิลต่ือดเป่นยังไมได้มาเจ่งสิดได้เมื่อมันนี่ฮะคิดว่าจะได้เมื่อมอนเหื่อเออร่วมกันตกแต่เรียบร้อยแล้วก็เมื่อนั้นจะอยู่ก่นอนตาเมื่ออยู่เพื่อนหย่าก่อนว่าเมื่ออยู่เพื่อนหย่าแล้วบเพื่อนหา มันยังอมีนามีไฟไนะนี่หลูกไฟยังหน่อยหลูกแข็งแห้งก่อนแบบว่จาจะหาเมือซิฟเหมือ,มอยังคืนก็อยู่เพื่อนน,นะนะแต่เมื่อจากหมอเนี่ยต้องลงไปอยู่เพื่อนกับหยาก่อนจะหาหรือซิฟเหมือะดมกันไปแบบนี้เนาะร่มว่ดอังที่แปลว่า,าอยู่อยู่วังเพื่อนเขาเขาจ้าเองนะแต่เก่าเขาใช่น้ำใช่ไห แก่เพื่อนปูปล่อยเข้าไปจำพานนะเนาะแก่เออแก่ขนาดน้มาเพื่อนปูเพื่อนยาก็ใจแล้วไปยโอไทกับบูมี่น้ากับบูมีเนาะแล้วพระเจ้าชิดูแลน้องปุ๊กงานบทสะดวกบันไดสำหรับขอสิทธิ์แล้วแต่พระเจ้าชิตัดสินใจแล้วก็คือกับจาพวกงอนี่สิเอาไปอยู่ ลงไปอยู่กับปู่กับญาก่อนพักผื่นจะซิฟมือแต่พี่เอาลูกขึ้นมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านแบบว่าพยายามหาหนามหาได้มากแบบว่าแกว่าออกจากห้านเนี่เข้าเฮือนปู่กับญาก่อนแบบว่าหาเตรียงบ่ไงว่ายังไม่ได้เตรียงยังแต่ทางน้ำทางยังบ่ได้มีบ่เข้าเจ้าป้าเฮึงบ่เพื่อนดังนะป้าเหึงแล้วอันนีม่คอยู่อ๋อขาเจ้าบ่ได้คอยอยู่เลวยตะกี้เนาะนี่จะลูกอะ นั่ทุกคนอยู่ครับไปห้าเงื่อนอยู่ในสวนตลอดอไปในสวนอ่ยสวนมันเนี้ยนี่แบบว่าบ่เอยได้อยู่เฮื่อนเพราง่ายแต่เจ้าไปอยู่เฮื่อนน้องทุกข์ฮะเนาะดยด้วยตอนนี้ชุมเจ้าชุมที่ชุมเจ้ากลับมาเนี่ยไปอยู่หันคือนอนอยู่เงื่อนกูเงื่อนาหรอเพื่อนน้องทุกอ๋อเพื่อนน้องทุกน้องแต่น้องพิ๊กน้องมิกอันนั้น ไป FC เบออันเป็นแนวนำมาแบบนี้ตะกี้เนาะเป็นว่าอจากไปเมื่อให้ให้ใหว่าเมื่ออยู่พุโนโรดอ่ะท่นี่มันก็ขึ้นอยู่กับความตัดสินใจของทีมเจ้าเนะาะเหตพลของเพิ่นเป็นแบบนี้ก็ทาะวมันบม่มีน้ำมันมีไพร์ไลอะลายยางขาดนะเดี๋ยวจะแม่ว่าสมมงหมมีน้ำมีไพร์ชลาเซลนี่ก็อยู่ได้บบแบบนี้ไพร์ชลาเซลกับบุรีมีบ่บ่มีบ่มีอ,มอ้าวตะกี้ได้ใช่น้องตุ๊กใส่ก็ อันเดียวหิวไปหิวมากเลยคือแบบว่าไฟเดียวโดเมนเนี่ยมันจะอยู่ากได้แบบนาอะเพราะว่าที่ว่าอยู่เนี่ยนี่คือห่วงร้านหน่อยเนาะห่วงคนที่เป็นร้านแบบว่าถ้ากระหลกเกิดแล้วมันนามไพใส่สุปโภคแล้วมันแ่กะเป็นมือใหม่ก็เลยห่วงทั้งหลาอันก็เลยว่าให้อยู่ไกลนามไกลไฟก่อนโดยบัดนี้สมมติว่าผัวเราไปเฮ็ดเวียเฮงงานมันยังกะจีบโมี่ผู้บมีรถมี่ยังคนน้ามคนยังอีกเนาะ ความต้องใส่รถนต้องไปฝนแต่เพื่อนฟูเพื่อนยาพี่ไปเดินน้ำน้ำช่างน้ำผ่านปฐมเนี่ยบอกบกบอกตัวในอะรอย่าหเงี้ยเห็งแล้วอ่าเน้่ยน้ำน้าเนาะแม่นยางน้ำหน้าน้ำไหน้าน้ำหน้าเนี่ยน้ำท้ายอย่างนีนี่แหละพี่น้องเอฟซีหลายๆคนก็ให้ต้องเข้าใจจุดนี้นะพี่น้องเนาะคือห่วงร้านน้อยนี่น่ะเพราะว่าถ้าเฮาเช่าเมื่อพุ่นบัดจักหน่อยบัดตบผ้าออกข้ออ้อม ต้องใส่น้ำต้องไน้ตบตโะอดฝ่าเด็กน้อยเครืองเด็กน้อยเอตัวนี้เ็อยังบริมีอย่างเด้ยเครืองเด็กน้อยกัยังบอดีอันนั้นเด้อมีความขีดเห็นได้ใส่ทีมงานในเรื่องนี้เามตพันมา แต่ทางเงินทางพุ่นกับทางหลองเจ้าหนึ่ยังเดียวกัเจ้าอะไรคุยกันนะบอกคุยกันอยู่บอกไว้เมื่อคุณเมื่อพี่กัคุยคุยไ็เปินั่นตามเพื่อนเลยเนาะตามไปเนาะเบิ่งไปตามสถานการณ์มันเนาะเขากิดสีว่าวักเบ็ดเนาะอย่มันบวไรตามสถานการณ์มันเนี่แมนเ่มืนว่าสรุปดอกพี่น้องกัย เออเนาะก็ค <sm> so ือเฮาได้เว้าเมื่อกี้นี้ได้ก็ว่ามีทางอันข่าดีอ่ามาแจ้งก็คือว่าทางผู้ใหญ่อยู่ทางฮ่องกงนะเพิ่นให้อ่าเงินมามาะให้ทางพอจอยนี้อ่าอยู่ฮ่องกงเมียโดยไปนั่งอยู่พ่นเลยนะโๆๆเมียนี่อันนั่งอยู่องเลย1ล้านบ่จ้าเงินมามให้1ล้านี น้องเลยไม่ทางก็เดิกับเมียนี่อันนี้น่ะโบได้ให้เกี่ยวกับค่าผิดค่ายาเราสองคนซื้อเมนไหวติดธงคุณเจ้าไว้ชื่ออยู่ชื่อกินเทน่ะโบได้เกี่ยวกับว่าเอาไปจ่ายค่ายาค่ายังคนเนาะเพราะว่าคุณเจ้ากับผมมีเงินเด็ง่ายข้องมาพิงใก่มันซื้อปิงไก่บ่เป็นอย่างยังก็ซื้ออะไเนาะแล้วแต่เพิ่นเมนว่าเพิ่นเอามาให้แต่ เป็นมอบให้แล้วแล้วก็เพิ่นก็อยากว่าอยากให้อันทางอันพ่อแม่นี่ดูแลลูกไปก่อนจักระยะนึงแต่เพิ่นจะเบิ่งอีกอ่าเพิ่นสิพิจารณาอีกเพราะว่าเพิ่นเคยติดตามครอบครัวทางนี้นี่ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเพิ่นก็เคยช่วยแต่บางเทื่อเฮาอาจสิบ่จเนาะเพราะหลายคนอยู่เพิ่นช่วยมาแล้วเจ้าคือสิบ่จเนาะ เป็นท th ี่บ่เจอมันโลดเนาะโลดแล้วก็ตัวลายผู้ลายสุดก็ซอยนี่หลายเฮงได้ใหญ่อ่าน้องๆนี่ใหญ่ย้อน FC กับผู้ใหญ่จะดีเนาะนซอยตะกี้ลายคนหั่นน่ะคนเฮงเนาะัเป็นดสยมี่ีกับมันเฮน่ลโอ้ยเ็มาว่าาสิมอบเงินให้เพิ่นเนาะ เงินทีนครับยังไงเป็นรวนมากนี่น้องเนาะแต่เงินมันอยู่หนึ่งด้านกีงน้ำเงินก่อนเด้อน้ำไหนมันบกครบองนะน้ำที่บกพร่องเนาะให้สร้างจอยนับเลยให้สร้างจอยคนนับดังๆอ่ะครั้งนึงสร้างจอยลองนับเงินจ้ะจอยจ่ายเราใช้ให้ให้เงินเราใช้ถือเองใช้ให้ไม่เล่นเลยถือแขน เ9า0ิครบเนาะอันนี้ก็คือว่า, <10 S 1> วานี่แสนบอกเป็นเงินของเยอยง,ง,งินผู้ใหญ่ใจดีเนาะเป็นเงินของแม่อยู่ทางฮ่องกงแล้วเพิ่นมอบมาหายทางอ่าพอจอยนี้กับเมียนี่ซื่ออยู่ซื่อกินอ่าริเดกเดียวกับเงินค่าหืดพยากองเงินน้องตุ๊กหลอกพี่น้องเลยเนาะ <c oughs> คือว่า ให้ด้วยความดีสอง <ใน S 1> มเมียนี่นะว่าอวในพ <นะ S 2> ่อมีน้ำจีนนำใจเพิ่นแดีวกับเพิ่นยังสีพิจารณาอยู่คือคอยว่าวั่นแหละไฮไลายพ้นท่านแหละเพิ่นถามมาในเรื่องดินโดนตอนหย่าเพิ่นก็ถามมาอยู่ทำมาไทยคลื่นมายังแต่ว่าทั้งมันเป็นไฮไลท์บางเชือบางทีเพิ่นรอนัมันจะมีคนถามเข้ามาเทากับในกล้าว่าในคลิปพี่นะเพื่าเพิ่นก็น่าเบิ่งในความดีของทั้ง ผมเนีผมเมียนี่เดี๋ยวก็ซืออเอาเวียงก็ถามเขาไปอีกว่าถ้าเพิ่นให้เงินมาอีกก้อนนึงเนาะหรือว่านั่นนี่คให้เฮาต่อยอดไล่โบนู่นนั่นนี่ถามเราค่ะสมมติว่าค้าขายเนาะก็เคยขายแต่พวกเป็นพวกไก่เนาะไปซื้อมาแล้วขายไปแบบนี้เนาะทำมาเห็ดแนวอนื่นก็เห็ดบกขายไก่เดือนนึง่อนก็ได้น่ะจองหวงเมียทำงานเตือนหน่นอยแถวเต่าเจ้าเนาะอ่า เดือนหนึ่งคุนะมีแต่ว่าให้เจ้าขอบบุญขอบคุณทางแม่เพื่อนเนอะทางฮ่องกงคุณเนะขอบบุญขอบคุณนั่นทางแม่เป็นผูทงงน้ทีจูดฮ่องกงเนาะที่ทำให้ลูกในชื่ออยู่ที่กินแล้วก็ให้เพื่นอยู่ดีไม่แห้งให้เพื่นอายุมันคนยืนลอยเท่าพันเท่าจอยมาเท่าใดก็ขอให้หเพืนหนนะเพื่อนลอยเท่าพันเท่านี่เนาะใหญ่น้ำ ข้าวจอยอยู่เนาะลืมเหรอ<ม>สื่อล้วกินนี่ื่อนางมดโอ้เลยหมดนเนาะเลหมดรับมาเ,เมยนี่ราวแลก็แล้วก็ชีชิปนงเนาะแม,ม่ตู้หมดเอาไปเอ,อนนนะลีเนาะเราาไเร็โอ้เป็นได้อันเหมดเจ้าผมคืาวมาน้ำพอจอยแบบเฮดเอรีอรอ่อยใช่คือว่า บได้แม่นลูกแม่นเจ้าเด้หมดเอในเมื่อมาอยู่น้ากั้นแล้วเนาะแบบว่าครบหาก็พอจอยเล่าก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างเฮาก็แบบว่าเปิดใจหักหักกันแล้วกันลูกเขาคือลูกเขาคุนึังแบบว่าเกยเคยมีลูกแล้วแบบมีลูกเงี้สิหักเสมอการลูก,กแต่ละคนหัก<อ>แบบว่าเคยลำเอียงหักลูกผู้ใดคือว่าปลายสายปนายากั้นใจ่อยบ่าวาลูก เพราะว่าเกิดเรื่องเล่าอี่านั้นเกิดขึ้นกับชิ่นำกันไปคือแนั่นเนี่ยอย <in tragedy> ่างที่เห็นถูกเลยหยาดก็ค <Hayır> ือแบบว่าเคียงโกแล้วตลอดก็นับถูอยู่แล้วแล้วประกาศพระปกะกาทิมโดนกระแทกขาบุีติดถุงจะเกีบก็ยังหักแพงไปน้ำกันต้อยต้อยเนาะตลอดคือมาอยู่น้ำกันแล้วกับประยาดพะทิมแบบเห็นแล้วก็สงสารเนาะแบบ เพราะว่าที่ยังเกิดข oh. ึ oh. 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 Euh ้น oh. ก oh. ็อ oh ยู่แข่งขางอั่นตลอดมีสำได้ก็กินสำนั่นอยู่นั่งกันเออแต่มีบ้างว่าหายกันแน่อย่างนี้ธรรมดาอยังไงนี่อยู่บอว่านันก็เลยเกลียดแค็อ๋ออือก็ถือว่าถูกคนดีจะรูปแล้วก็จะรูปห้เลยคันเด่นี่ ค่านใจแล้วเนาะคนบดีนี่ชวนลายมาเห็นเขาทุกยากบกุ้มโบกุมเลยชวนลายเขาที่นี่ไปคนนะชวนมากอันนี้เระทั้งมาอุ้มลูกกลางค่ำกลางคืนบบแม่นแม่รถแท็กระไดามาได้นอนเนาะแม่ก็ถือว่าเขาบุอยากชมเทียบกับผู้อื่นนะว่าผู้นั่นจะไปผู้นี้กับบุกอยู่น้ำน้ำบมเทียบแต่ว่าเบิ่งนเอาในตาซะโบเ้าดีใจบ่อาจอย <c oughs> ได้เมียดีตเลเมีพร้อมจะอยู่เคียงข่าวบ่ว่าทิทุกข์หรือรวยเนาะถือเถิดถจนก็ต้องอยู่เคียงทางกันมีแต่ว่าจางนี่ไปละสิเมื่อนอนเธอน้องตุก๊กขฮั้นสะกอนอะไรลูกกันเนาะคือบ่าวยังใชเพ่นวาหมดแล้วอันเรื่องบินตอนตอนหยาทีพ่นนั้นขายไปเสร็จบุญน้ำเนี้ย เมียเก่าแล้วนี้เนาะเจ้าก็เข้าใจอยู่เนาะแต่ว่าท่านสมมติว่ามีผู้จะไต่ขึ้นกต่สิบหากันอยู่อะไรบอกขันเ่าได้ขึ้นมากแต่สุดที่ไดอีกแบบทีนี้มัมนอยู่ตัวะแต่ถ้ได้ามาห้ากแบบินงแปลว่ตอนต่อไปเทาแก่แล,แล้วอย่างจิะได้มีบอนอยู่แต่ดีใจขันไต่ขึ้นเนาะเหนื่อยหน่อยแถมจะได้อยู่ใกล้อันลูกอีกได้บ้างด้วยเนาะ พยายามกันเนาะย่างเอาน้องติ๊กน้องมิกเข้ามาอยู่ก็ได้คือน้องติ๊กน้องมิกนี่ส่งเพื่อนให้จบทุกคนคือเป็นคนทางนั้นแล้วเพื่อมาได้มาเที่ยวได้มาเที่ยวอยู่บ้านเราได้พราะว่าเป็นคนทางนั้นแล้วไายง่ายไปพุ่นย่างเป็นทางการง่ายไปอยู่กับหนาทางนั้นเน็่ชื่อเยันจบเ้ออมาเที่ยวได้ใจเนาะกยันจบย่างแล้วละน้องอย่งมากกัมาได้ ถ้าแม่วาตนเนียมนชั้นจุกหรเอม่นไหวมั้แม่ว่าเป็นทำประกันไหวดิเสร็จปิดเทอมปิดยังเอาน้องมาเทียวได้มาเลยมะเยี่ยมมายามพ่อแม่เอื้อนน่องแบบนี้ได้เนาะโครงการนีเทียวคุณมาดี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 เจ้าิพแล้วกับเมื่อยอยู่คนนะเจ้าอยู่ดินดอนตอนหนาแบบแต่ดิน น้ำเพิ่นบอรบดินตัวเองดินขอดินแม่แต่ว่าขด,ดินไทยเพื่อนขยเองเป็นดินเนีเออ่ยอแต่เฮือนยังบมีมีแต่หน้าออออแต่ดินดินเฮือนดินหน้ามีแต่ยังยังไม่ได้สั่งบ้านขดย,ยังบมีเฮือนมาตัวเองโดยด อยากคือแตกแค่ก hmm. mm ันเบลข่อยก็เป like, mm ็นไม่ห hmm. <inaudible> yeah. uh ้างเนาะก็ยังปฏิสั่งเฮือนนะมีครอบครัวมากก็อยู่ก็พอกระเด็มีแต่เป็นดินหน้าของเฮาวดินเฮือนของเฮาแนวเนี่ยเพราะเขาได้อยู่ตรงกันเลยบม่ได้สั่งเฮือนกระต่างก็กระต่างไปอยู่ปากซีบอกอยู่ทางตรงเห็นแถวตรงเห็นนี่บ้านยังล่ะ ท่าผู้จอยไปบ้านน้ำทมทางแบ่งน้ำทมทางแบ่งน้ำทมบ้านชื่อบ้านเออกายน้แพกไปบ่เลยตรงเย็นไป ขึ้นทางน้ำจ่านวัดอะไรนั่นงานน้ำจ่านไปหน่อยบ้านใต้เออมันอยู่ฝั่งนี่มานลยอยู่ฝั่งนี้อ๋อมันอยู่ฝั่งนี้เนาะเออคอยเห็นอยู่ปลายงานน้ำจ่านมันจะอยู่ฝั่งนั้นโดยบ้านน่ะดูที่มีปั๊มน้ำมันเนาะปั๊มน้ำมันเน่ยแยกกันแยกเขาปั้มน้ำมันนั้นเลิกบ่เข้าไป มาพอใจไปเที่ยวได้เถินเลยโด้โดยได้ยนี่แต่ว่านี่กระถางข้าวบ้างโดยโดยอย่างนี้าดไปเยี่ยมไปยามเราหวานเนาะเอาก็ดีใจแล้ะเห็นเจ้าได้ครับสิ่งดีๆก็ได้ชู้ต่อไปนั่นแหละดูทำงามดีต่อไปชื่อของต้อนท้ายน่ะชื่อของต้อนข้อจ้อยว่าทำให้เรานั่งได้ินงานิน เออมาครับเอามาทําพ่อกินด้วยกินพ่อตาลสาดไปเอามาให้เพิ่นนิดมาเอาไปูนึงกินพร้อมเนาะมีแต่ว่าเจ้าไปรอัตวมาล่ะมาเาาฟังเฮาสิถ่าอยู่นี่หรือว่าถ้าบ่เห็นเฮาอยู่นี่แล้วให้โทรหาเด้อเราใช้เบิ่งเบิ่งรีวิวครับ่ เรามาเนี่ยนะผมคนตัวมาเราไปใช้น่ะตัวน้องตุเห็นม้อยู่บอกคนถึงเราหลกๆนะเราไปนอนเราหึงเลยเรานอนไปถึงอื่นวยามาผบดบุกตรงนี้ฉันหึงโว์แล้วคอยกดด้้าคอยยิงคลิปก่อนนะ่นนี้มีแต่ว่าขอบบุกขอบบุญขอบคุณทางเม่เพื่นทีแล้วขอบคุณหรอกเห็นป่ยอยเป็นขอบคุณแล้วโอเคไมเวเราไปรอท่าคนตวสบายดีได้ปทางอุ้มร้านม่ ok vì nào nó cầm bom nhanh một cái hiến chát thư à? cả thế vì nó chặt gắn là cái khó thầu khó phải làm nơi sao bàn đi lại sao bài đi